โซ่อย่าเก่งโซ่อย่าเก่ง
การฝึกหัดโขนเบื้องต้นในวันนี้นะครับฝึกหัดตบเข่าท้องสะเอวเต้นเสาก็เริ่มตั้งแต่กระบวนท่าที่เรียกว่าการตบเข่าที่จะทำให้เด็กนั้น มีความคุ้นเคยกับจังหวะที่จะต้องใช้ในการเต้นในการแสดงโขนเพราะถ้าให้ลุกเต้นเลยเดี๋ยวเกิดการบาดเจ็บหรือจังหวะรวนได้
อ้าวอมยิ้มอีกแล้ว
เอามือลงมีคนผิดเอาไหม
อมยิ้มอมยิ้มเดี๋ยวจะได้รางวัลแล้วอมยิ้ม
น่าจะผิดพลาดเยอะเลยครับ
ดังๆตบแรง
ตบเข่าลงเลยรู้สึกต้องใช้สมาธิเยอะมากเลยครับ
ไม่ฟาดไม่ฟาดไม่ฟาดตบลงไป
ลงมาทั้งแขนเลยตบลงมาทั้งแขนเลย
ตอนตบเข่าเนี่ยแล้วก็ตบผิดไปเลยรอบแรกเขาก็เลยให้ตบใหม่ครับ
การตบเข่าก็ดีนะครับช่วยการควบคุมจังหวะไม่คล่อมจังหวะไม่เร็วกว่าจังหวะทำให้พอดีครับ
แรงๆตบลงไปแรง
แรงครับแดงเลย มีจังมี